สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเข้านับไม่ถ้วน คนห้าราศีนี้ รับทรัพย์กันไม่หวาดไม่ไหว คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคนทั้งห้าราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยแบบไม่สนใจใครเลยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าดวงรวยมาอย่างเนิ่นนานแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนห้าราศีที่มีเกณฑ์รวยมากๆ ราศีแรกเลยคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ราศีที่สี่คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ โดยคนทั้งห้าราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่ารวยแบบไม่ต้องสนเพื่อนพ้องน้องพี่เลยค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าพวกท่านทั้งห้าราศีมีเกณฑ์ว่าเทวดาเบื้องบนถ้ามีความสนใจจะมอบทรัพย์สินเงินทองให้แก่พวกท่านนะคะ เรียกได้ว่ามีอะไรดีๆก็พยายามจะยัดเข้าใส่มือของพวกท่านค่ะ ในเมื่อคนทั้งห้าราศีขออะไรไป ท่านเทวดาเบื้องบนก็อยากจะให้นะคะ เรียกได้ว่าดวงจัดให้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าร่ำรวยเหลือเกินเลยนะคะ รวยแบบไม่ต้องสนใจใครเลยค่ะ เพราะว่าพื้นฐานดวงชีวิตของพวกท่านก็คือ มหาเศรษฐีร่ำรวยกลับมาเกิดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ว่าเงินเข้านับไม่ถ้วนในช่วงนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ